สวัสดีค่ะ มาพบกับพอกับเพียงกับป๊าป๊าค่ะ
เธอ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะ
ตัวของเขามีเจ็ดสิบแปดตัว
ไปบ้านเห็ดกันเลย
โหห่อเยอะจังเลยอะ ไปบ้านเห็ดก่อนเหรอ
เพราะแล้วทำไมเห็ดมันเติบโตได้น้ำเยอะขนาดนั้นเห็ดไม่จมตายกันหมดหรือไงแล้วเห็ดมันสูงจัง
มันอาจจะเป็นเห็ดใต้น้ำในโลกของ Mario ได้
เขาจะ
ใคร
เขาจะ
เอาคูณ
จำอะไร
เขาจะเอาดอกไม้น้ำแข็ง
เขาจะเอาคูณสอง
งั้นป้าจำ
แต่เราจะได้หน่อไม้น้ำแข็งสองอัน
ข้างบนแล้วกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลือกทิ้งดาวเอาโอเค
เก้าสิบซื้อตะกัว
โอ้ย
บาเขาวิ่งเร็วมากเลย
ถูกไหมเนี่ย โอเคโอ้ย ติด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 
ตัวเขายังไม่ทันจะเดินไปไหนเลย
ทิ้งดาวเนาะ
อ่ะฮะดาวมีเยอะมาก
ใช่
ดาวมีเป็นร้อยร้อยอันเลย <laughs> เหรอเลย
Escape อ่ะลุยเลยไหม
ป๊ากับเพล่ะใช้อะไรบ้าง
ใช้ไหม
ไปด้านอย่าง
ใช้เลยดีกว่าเพียงของเต็ม ใช้อะไรดีจ๊ะ
ค่ะ
มงกุฎหรือว่าดอกไม้น้ำแข็ง
ดอกไม้น้ำแข็ง
ตรงมันน้ำแข็งดีกว่า เย่
ลุย
ไปกันเถอะอันนี้ทำไปแล้ว
Rary เอาเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ good
อย่ามาอันที่เราต่อเวล
ไปนี่กันเลย
เสีย โอ้
ลงไปด้านล่างกันเถอะ
โอเคโอเค โซดา jungle
ตื้อ
เป็นป่าน้ำโซดา หุย
ป่าน้ำโซดาเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
โอเคเราต้องลงไปข้างล่าง
ป่าน้ำโซดา
นี่นะ
ฮะ ไม่เคยได้
Jungle of Giants เอ้ยนี่ป่ายักษ์
ป่ายักษ์เหรอ
โอ้โห
ตัวใหญ่หมดเลยเห็นไหม
มีเห็ดด้วยอ่ะ
ระวังทุกคน
ใหญ่มากเลย
ให้พอจัด
ดอกไม้ไฟ
พอจัดการให้นะเฮ้ยป๊าป๊าเห็ดใหญ่นี่มันออกมาหลายตัว
เอาดอกไม้ไฟดีกว่าดอกไม้ไฟดีกว่า
ป๊าเห็ดใหญ่นี่มันออกมาหลายตัวนะ
เฮ้ยตายด้วยเหรอ
มันจะป๊าป๊าแต่ตอนที่ออก
เต่ายักษ์
ป๊าป๊า
เดินลงมาเร็วเร็วเร็วตายแง่แง่
อันนี้เวอร์สี่แล้วนี่ฮะ
ป๊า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 ฟังพอเออ
ทำไม
เห็ดยักษ์ใช่ไหมตอนที่เอาหัวทุบเนี่ยมันจะมีหลายอะไรรู้ไหมหลายอันไงจะมีเห็ดออกมาหลายอันจากตัวเดียว
เหรอ โอ้ เออจริงด้วย
ไปหนึ่งพอเขาจะวิ่งแล้วกระโดด
เพียงระวังด้านหลังนะ
เออเขากลัวเป็นฟอนดีกว่า
เพียงระวัง เก่ง
เนี่ย
พอจะทำก็แตะ
โอ้ย
เป็นฟองเป็นฟองเป็นฟอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ไอ้เต่ามันถีบ
เฮ้ยพอดิ
เพียง โอ้
โดน
ไม่ได้เรื่อง
พอนี่แสบจริงๆ
ก็ตัวพอโดนนะ ปีเหรียญยาแพ้
โอ้พอโกงวะ
ฮ่าฮ่าเขาจะเหยียบหัวพอตลอด
ด้านล่างดูแปลกๆ
มันเป็นเหวน่ะ
ไม่ไม่ป้าต้องเอากระดองเต่ามาเตะแน่นอน
ป๊าป๊าเขาจะเอาของเขาไม่อยาก
หรือว่าเสกโดนดอกไม้ได้
อ่าดอกไม้ไฟของเขา
นี่นี่แป๊บนึงป้าขอเตะไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอ
เขาอยากเอาดอกไม้ไฟจัง
อ้าวแตกแฮะ
เพราะเพราะเพราะอยากเอาดอกไม้ไฟ
เอาเพียงเอาพอดีโดดมา โดดขึ้นมา โอเค
เย้
เพราะอยากเอาดอกไม้ไฟอ่ะ
ฮึบ ตัวเขาน้อยกว่าพอตั้งเยอะ
เอาเพียงเอาไปแล้ว
เพียงมี
เขาไม่ให้พออ่ะ
พอมีตัวเยอะแล้วไม่เป็นไรหรอก
แต่เพียงมีแค่ห้าตัวเพียงยังไม่เพิ่ม
ดูละ
โอ้ยจริงป้าต้องเอาเต่าเตะมาด้านนี้โอ้ my god เนี่ย
ป๊าป๊าดูสิ ว่ามี
เอามาตาย
บล็อก
โด
ตายได้ไง
หลายๆอันมาต่อกัน
ก็เพียงอยู่ข้างบนพอลงไปไม่ได้
อ๋อนี่ไง
ฮึบเป็นฟอง
เอาโง่ป้าโอ้ยพอได้อยู่เอา ไป
ต้องมีคนไปการคนนึงเหรอ
จริงๆเราต้องเตะทำลาย ออกมานี้ได้เหรอ
พอมองลงไปได้
เฮ้ย
หาให้พอพอลงไปได้มั้ง
เขาลงยังไงอะ
โอ้ย
กดล่าง เป็นไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ทุกคนเอา
ต้องมาด้านนี้เหรอ
ไม่ให้พอแล้วเมื่อกี้
ไปยังไงไม่มีกระดองเต่าอ่ะอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเพิ่งนะทุกคน
เป็นฟอง
เขาจะไม่ว่าห้องกัน
ระวังเพียงโอ้โน
ขอโทษ
เพียงหลบสิ เอาพอ
มันจะชนแตกไม่ได้อือฮึ
เอาเหรอ
มันก็จะทะลุตัวได้
โอ้ป้าจะเอาไป
ว่า
มันเหยียบ ไอ้ มันโอ้มันไม่ได้เลยเว้ย
พ่ออย่าทำก็ตกดิ เฮ้ยพ่อจะถูกเขาว่าตลอดเวลา
โอ้ยเพียงอ่ะเพียงเข้ามา เกือบตก พอ
อยาก
ไป เออไปเลย
ว้าวเดี๋ยวเขาต้องการทางก่อน
เออ เอาเอา ไหวไหม
เอ้ยอย่าเหยียบหัวชี
ไม่ไหวมายืน safe safe ให้ป้าตรงนี้ป้าไปเอง
เขาขอไป
อ่าไปเลยลูก
หมายถึง
ห้ามเป็นฟองพร้อมกันพอทำไมไม่รอเขาหน่อย อ้าวอ้าวดีนะป้า
รอเขาด้วยรอเขาด้วย
ขอ save ไว้ก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะใครยืนยืนเป็น
เขาเป็นตัวเซฟ
จุดไว้ให้หน่อยเออ เฮ้ย ท่อลงได้แฮะ เอาพอ
เอาไปก็เพียง
เขาเบรกในทันทีกิน
เอาจะว่าใคร ระวังนะระวังนะทุกคนเหยียบแล้ว มาแล้วเพียง
เออ ยิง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 ไม่มีละ เด้งไป
ข้างบนจะเด้ง
เด้งยังไงวะ
พอ
พอเอ้ยไม่ได้เอาเหรียญเลยพอ
พอไม่ได้เรื่อง
ขอโทษ ก็มือก็มือพอไปโดน
โอ้ย
นี่เรามาส่วนไหนของโลกอะ รู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมเข้าท่อใหม่อีกรอบได้ไหม ผมต้องไปเก็บเหรียญยักษ์ก่อน มันหล่นมาแล้ว
พออย่าเข้าเด็ดขาด
พอพอช่วยโมงไว้หน่อย เออเพียงเก่งฮ่าไปเลย ไปไป
ชื่อ
นี่ปาใส่พอด ปาไปใส่พอดอีก เบียดกันน่าดูไปก่อนใครไปก่อน
พอแต่แต่พอต้องกระโดดเหรอ
เพียงระวัง พอพอไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอพอไปก่อนสิ
ก็ใช่แต่ว่าพอกระโดดไม่
เออยืนบังท่อไว้ให้ป้าเอา ใคร
พอเอง
พอต้องไปยืนบังท่อไว้ให้ป้ามันจะไม่โผล่ขึ้นมา
อ๋อพอตกอะเพียงโอ้ยเพียงเป็นฟองหน่อยได้ไหมอะ
ก็ได้
อ่ะพอ เวลาจะหมดเฮ้ยพอ
พอไปไม่ได้อะ
งั้นทุกคนลอยไปเลยเดี๋ยวป้าไปเอง อ๋ออ๋อ no no ทุกคนอย่า
อย่างนี้พอยุงเซฟเอาไว้ให้
พอพอเบียดป้า
พอแล้ว
ไม่ได้จริง
พอไปเลยโดดไปสิ
โดนไปดิ
โอเคไปแล้วล่ะ
โอเค
มาทุกคน
เหลืออีกห้าสิบเก้าวินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเต่านี่มีประโยชน์ เอาไอ้เต่าบ้าไปไหนแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เตะต่อเตะต่อเออ โอเคมงมีของ เพียงดาวดาวเอาเลยเพียงไปเอาสิ
เย้ดาว
เอา ไปเลยเพียงไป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 
เฮ้ยพอให้มาดึงฉาก
ไอ้ต่อเอ้ย เพียงวิ่งไปดิวิ่งกดปุ่มกาววิ่งเร็ว
ชนตาย
เพียงอยู่ไหน
ตายเพราะพอดึงฉาก
จริงเหรอตายเลยเหรอ
ถ้าพอดึงฉากเขาตลอด
พอเขาแบบประมาณว่า
เป็นตัวโกง
เขาไม่โดน เวลาหมด โอ้ no สนุกไปหน่อย ใช้อะไรดี
พอเป็นตัวโกงของเขาเลยรู้ไหมทุกคน
เขา save เอาไว้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาอันไหนดีดอกไม้ไฟเหรอหรือไม่ต้องก็ได้เข้าไปแป๊บเดียวก็เจอแล้วเนาะ เอาดาวไหม
ไม่
เอาไหมเพียงไม่ต้องอ่ะโอเค
ไม่ต้องเอาเลย
เขา save บ่อยนะ
เทตรงไหน
เห็นธงไหม
อ๋อเหรอ เราจะโผล่ตรงธงเหรอ
อืม
ไปเลย จัดการมันสิจัดการมันให้คนอื่นสิโอ้ย เออไปเพียงใครไปบ้าง เพียงเอาเลยลูกโอเคเยี่ยม
ป้าเอาดอกไม้ไฟไป
เพียงเอาไปเถอะ ไปพอจัดการคนอื่น
พอดี
ไปเลยพี่ พี่เต่ามันโผล่มาแล้ว โอเคเยี่ยม พี่งั้นพี่มายืน safe safe ไหม เฮ้ยเพียงเก่งยืนไว้เพียงยืนไว้ลูก
ยืนไว้อยู่เนี่ย
บก เห <laughs> ยียบหัวเพียง
น้อยตกเลยอ่ะ
งั้นป้าไปก่อนไหม
ป๊าป๊าให้ขอยืน save ก่อนสิ
เออ
เป็นตัวอมตะ
ทอเขาได้
เข้าท่อเข้าท่อ เก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญก่อนนะ อ่ะใครพร้อมบ้าง
เขาเขาเขาพร้อมสุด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  แบบพร้อมมาก
เอาเหยียบมาแล้ว เก็บเหรียญข้างบนเร็ว
พอ
พอกระโดดไม่ถึง
โอ้ยเพียง
ฮะ
พออย่าเข้าท่อนะ
เขาไม่ได้เข้าท่อ
ลองสามรัง
อ้าย
โอเคได้
สามพลังจริงๆด้วย
เอาพอพอนี่มันเป็นคนที่นิสัยอย่างนี้จริงๆนะ
ถ้าเป็นนิสัยไม่ดี
เอา
เออมันดูป่วน เอาไปเออดีมากไอ้เพียงระวังพอไม่ยืนบังให้คนอื่น
พอกระโดดไปก่อนเลย
ใช่พอเป็นคนอย่างนั้นแหละ ไม่ได้เรื่อง เป็นคนไม่ได้เรื่อง
โอ๊ย เพียงนางป่า
ขอโทษ ดอกไม้นั้นมันหมุนได้แฮะ
หลุยตัวเตี้ยเลยทุกคนระวังเต่านะไปเตะนะ
เขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนลบ โดดโดดโดดไอ้พอทำอะไรของพอวะเนี่ย
พอไม่เป็นไรไง
ก็แทนที่มันกิ้งลงไปข้างล่างโอ้ยพอละปลา มงเลยเพียงเอาของ พอ
ดาวดาวดาวพ่ออย่ามันเดิน
พอเออเพียงไปเลยพอให้เพียงไปก่อนพอรอคนอื่นด้วย เพียงไปเลยลูก
เขาหายดีกว่า
สไลด์ไปดิพอขวางชาวบ้านนี่ เอาตายเลยดาวหมด
พ่ออย่านะ
ไว้ เอาตายอีกแล้ว
เขาอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
เพียงหลบเอาไว้นะ
ไป
ซุปเปอร์พาว อันนี้
เพียงเอาเห็นไหม
พอดีนะ
เอาตายอีกแล้วเห็นนี่ พอละผมไม่ยุ่งละ โดดลบ
โอ๊ย
โทษที
อยากมาเล่นดนตรีกัน โอ๊ยตายเลยอะตก
เพียงโอ๊ยปั๊บโง่
เขาไม่เอา
ไอ้พอ
พอดิ
เพียงเห็นไหม
เห็นเต็มเต็มตาว่าพอทำอะไร
โทษเหรอไปก่อน เอา
พอแล้วมันอะ
ไปเลยไปเลยไปพี่โดดไปเลยไป
พอไปดิ
เพียงเกาะเอา
เป็นฟอง
โอ้ โอ้ย
โธ่ก็จะผ่านด่านได้ ด่านนี้ยากขึ้นเพราะ
พอ
<laughs> เอ้ยพอแล้วก็ตาย
โอเคอย่างนี้พอไม่เล่นนะ
สามรอบ เออล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแสเล่นแกเล่นเฉยๆอ่ะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
จะได้มาดู ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
<laughs>